การแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ผู้ฟัง เหมือนได้ถูกชวนใจอยากรับเอาไปปฏิบัติชัดเจนแจ่มแจ้ง เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบประโลมใจให้สดชื่นด้วยธรรมิกถา หายความเศร้าโศก เหมือนครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้า ไปช่วยหญิง ที่จะ ทำลายชีวิตตัวเองคิดสั้น นางผู้นี้ก็เป็น หญิง ข้าทาสรับใช้ นางเป็นทาสรับใช้มา ตลอด ไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ เจอ เจ้านายหญิงที่ จง ทารุณกรรม เกิดความจงเกลียดจงชัง คนรับใช้คนนี้ หาเรื่องตบตีอยู่ตลอด จิกผมมาแล้วก็ตบตี นางก็เลยว่าเอ๊ะเราควรจะโกนผมซะเหรอ เจ้านายจะได้ดึงผมไม่ได้ เนี่ยโกนผมดีกว่า ก็เลยโกนผมทิ้ง กลับมาบ้าน เจ้านายถามว่า มึงไปโกนผมมาทำไม อ๋อกลัวจะโดนจับผมดึง ถ้างั้นก็เอาเชือกมาคว้านแทน เอาเชือกมาคว้านแทนผม คว้านติดไว้กับหัวเลย ไม่ถอดออกไว้ดึงผมไว้ดึงแทนผม ทารุณกรรมอย่างนั้นเป็นประจำ ก็เลยนางนี้ก็เลยได้ชื่อว่ารัชชุมารา รัชชุมาลาแปลว่ามี เชือกเป็นมาลา มีเชือกเป็นมาลาคล้องหัวเนี่ยคนก็เรียกนางรัชชุมาลาไปไหนก็ต้อง เชือกฟันติดหัวอย่างนั้นน่ะ นางก็รู้สึกลำทุกข์อกทุกข์ใจ โดนด่าโดนว่าโดนตีโดนตบตลอด คิดว่าชีวิตเราเนี่ยขาดที่พึ่งทุกอย่าง เราจะอยู่ไปทำไมเราควรตายดีกว่า วันนั้นก็เลยทำทีว่า ออกจากบ้านจะไปตักน้ำ ที่แม่น้ำ นางก็แอบเอาเชือกไปด้วย พอ เดินทางเข้าป่า ปีนขึ้นต้นไม้ ทำบ่วง เอาเชือก สวมบ่วงคอสวมคอตัวเอง อีกด้านก็ผูกกับกิ่งไม้ เตรียมจะกระโดดแขวนคอตัวเอง ในขณะ ที่กำลังจะ ทำร้ายชีวิตตัวเองนั้นก็เลย มองดูรอบๆว่าจะมีใครมาเห็นหรือเปล่า กลัวคนมาเห็นแล้วจะมา ปลดไม่ได้ตายคนเราจะตายก็ กลัวคนจะมาแก้เชือก คนไม่อยากตายก็อยากให้คนมาช่วยใช่ไหม ไม่อยากให้คนมาช่วย มองไปรอบๆก็เห็นมีพระภิกษุ นั่ง สมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง นางก็เพ่งมองไป เห็นมีรัศมีแผ่ออกจากพระวรกาย นางก็นึกได้ว่า หรือจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยได้ยินว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีรัศมีแผ่ออกจากพระวรกาย ในขณะนั้นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสออกมาว่า ดูก่อนรัชชุมาลา เธอจงมีตถาคต เป็นที่พึ่งเถิด นางรัชชุมาลาได้ยินเสียงอ่อนโยน แฝงไปด้วยความปรารถนาดี ซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลยตลอดชีวิต มีแต่เสียงด่าเสียงว่าเสียง สาปแช่ง แต่นี่ได้ยินเสียง เปล่งออกมา ว่า ขอจงมีตถาคตเป็นที่พึ่งเถิดอย่าหวังอย่างอื่นเป็นที่พึ่ง นางก็เกิด ปิติซาบซ่านน้ำตาไหล ก็เลยลงปีนลงจากต้นไม้ เข้าไปกราบ พระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้องห่มร้องไห้ ว่าชีวิต ของฉันมีแต่ทุกข์ตลอดไม่มีใคร เป็น ที่พึ่งได้พ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีไร้ญาติขาดมิตร เป็นข้าทาสรับใช้ ถูกตีถูกตบถูกทำร้ายมาตลอด พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสธรรมะสั่งสอน ให้นางได้พิจารณา ถึงสัจธรรมของความเป็น ของชีวิตว่าชีวิตเกิดมา ก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน นะ เราทั้งหลาย หนีความแก่ความเจ็บความตายความ ประสบกับภัยกับปัญหาความสูญเสียพลัดพรากไม่ได้ทุกคนต้องเจอ แต่เราจะต้องรักษาชีวิตนี้ไว้ เพื่อให้มีลมหายใจกระทำความดี ถ้าเรา หมดลมหายใจไปแล้วเนี่ยเราจะทำความดี ทำเหตุแห่งความสุขให้ตัวเองไม่ได้เลย การยังมีลมหายใจนั้น อย่างน้อย เจริญสติ กำหนดดูลมหายใจเข้าหายใจออก ได้อีกสักวันหนึ่ง หรือสักช่วงหนึ่ง มีสติแค่นี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งของตนเองอย่างมาก นั้น ชีวิตนี้มีค่ามีความหมาย ให้เห็น ประโยชน์ของการที่ยังดำรงชีวิตแม้ชีวิตจะยากลำบาก ประสบความทุกข์ทรมานอย่างไร เราก็ต้องไม่ทิ้งธรรม ยามเมื่อชีวิต พบกับความทุกข์ทรมาน และพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาของชีวิตอย่างยับเยิน ความกล้าที่แท้จริงไม่ใช่กล้าทำลายชีวิต แต่ต้องกล้าที่จะอยู่ต่อไป ไม่มีใครเลยที่จะไม่พบกับความผิดหวัง เมื่อพลาดพลั้งหกล้ม ควรหรือที่เราจะมานั่งร้องไห้ เราควรรีบลุกขึ้นไปต่อสู้กับอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ เหมือนว่าวนั้นจะสูงขึ้นได้เพราะเหตุต้านลม หมดลมว่าวจึงจะตก ชีวิตที่ไม่ประสบอุปสรรคนั้น จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยเป็นอันขาด ฉะนั้นยังลืมตาอย่าหยุดจุดความคิด มองชีวิตให้ผ่านการเหยียบยาม เกิดเป็นคนต้องอดทนพยายาม เดินไปตามแนวธรรมจะจำเริญ ก้าวน้อยๆค่อยๆก้าวคราวละขั้น อาจถึงชั้นสูงเยี่ยมเทียมสิงขร หยาดวารินเซาะดินดอน เป็นสาครใหญ่กว้างเวิ้งว้างเอ่ย เมื่อประสบทุกปัญหา ก็ต้องใช้ปัญญาเข้าแก้ไข ไม่มี ปัญหาปัญญาไม่เกิด เมื่อมีอุปสรรคเราก็ต้องเป็นนักต่อสู้ เมื่อมีศัตรูเราต้องเป็นอยู่อย่างเข้มแข็ง อาศัยปัญหาเพื่อปัญญาบันเจิด อาศัยอุปสรรคเพื่อเป็นนักต่อสู้ อาศัยศัตรู เพื่อเป็นอยู่อย่างเข้มแข็งอดทนไม่ประมาท อาศัยความลำบาก เพื่อให้มากด้วยความบากบั่น อาศัยความจนเพื่อสร้างคนขยัน อาศัยถูกเย้ยหยันเพื่อสานฝันให้เป็นจริง อาศัยถูกทอดทิ้ง เพื่อพบความจริงประจักษ์แจ้ง ก็เป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นไหน เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขา เพราะสิ่งนี้มีเป็นเหตุปัจจัยสิ่งนี้ที่เป็นผลจึงเกิดขึ้น สิ่งนี้ดับไปสิ่งที่เป็นผลก็ดับไป กองทุกข์ทั้งหลายที่เราเกิดมามันก็มีเหตุมีปัจจัย นะ ถ้าเรายังมี การเกิดเราก็หนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์ทั้งหลาย ความเกิดมาก็เพราะอาศัย ที่ยังมีกรรม เราทำกรรมไว้อย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องมารับผลอย่างนี้อย่างนี้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ที่มีกรรมก็เพราะมีกิเลส เรายังมีความโลภโกรธหลงมีตัณหาอุปาทาน ก็เป็นเหตุให้ทำกรรม ไอ้ที่มีกิเลสตัณหาอุปาทานก็เพราะมีอวิชชา ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ไม่รู้อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้อะไรเป็นความดับทุกข์ไม่รู้อะไรเป็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ เนี่ยเพราะมีอวิชชา ความไม่รู้ เราจึงต้องทำปัญญาทำความรู้ให้เกิดขึ้น เมื่อความรู้เกิดขึ้นอวิชชาก็จะดับ เมื่อวิชาดับกิเลสตัณหาอุปาทานก็ดับ เมื่อกิเลสตัณหาอุปาทานดับก็สิ้นกรรมเมื่อสิ้นกรรมก็สิ้นการเกิด เมื่อสิ้นการเกิดความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกพิไรรำพันทุกกายทุกใจกับแก่ใจ กองทุกข์ทั้งหลายก็มีไม่ได้กองทุกข์ทั้งหลายก็ดับสิ้นไปอย่างนี้ นางรัชชุมาราได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าชี้ให้รู้จัก อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์อะไรเป็นความดับทุกข์อะไรเป็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ นางก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นโสดาบัน สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความดับเป็นธรรมดา กราบลาพระบาทพระพุทธเจ้ากลับบ้านด้วยความเบิกบานใจ ไม่มีความเศร้าโศกของผู้ที่ได้บรรลุธรรม นางกลับมาบ้าน เป็นเวลานานหายไปนาน เจ้านายกำลังถือไม้รออยู่ ก็ตะคอกใส่มึงหายไปไหนมานาน ไปทำอะไรมา นางก็ตอบตามความเป็นจริงว่า จะไปฆ่าตัวตาย แล้วทำไมไม่ตาย ได้ไปพบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรม ตอนนี้ไม่รู้แล้วทุกอย่างเป็น ธรรมดาอย่างนี้ วางได้ยอมรับได้ เจ้านายก็เลยเกิดความสนใจ ให้คนไปกราบทูลพระพุทธเจ้า มาในบ้าน ถวายภัตตาหาร เมื่อ พระพุทธเจ้าฉันภัตตาหารแล้ว พระองค์ก็ได้แสดงธรรม แล้วก็บอกว่าสองคนเนี่ยเป็น คู่เวรคู่กรรมกันมาแต่อดีต ในอดีตนั้นเจ้านายเนี่ย ก็เป็นข้าทาส รัชชุมาลาเนี่ยเป็นเจ้านาย เป็นเจ้านายที่ใจ โหดร้าย ก็เบียดเบียนลูกน้องทุบตีใช้งานเขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หลับนอน จนกระทั่งเขาตายก็ผูกพยาบาทอาฆาต ความผูกพยาบาทอาฆาตเนี่ยเป็นเหตุให้ เมื่อเวียนว่ายตายเกิดก็จะมา เป็นคู่เวรคู่กรรมกันเนี้ย ทำให้มาเจอหน้าก็จงเกลียดจงชังหาเรื่องทำร้ายตบตีรัชชุมารามาตลอด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ต้องอโหสิกรรมต้องให้อภัยไม่ถือไม่ก่อเวรต่อ ทั้งสองคนก็อโหสิกรรมขอขมา ให้อภัยซึ่งกันและกัน ได้ฟังธรรมก็ได้บรรลุธรรม นี่ก็เป็นเรื่องที่ยกตัวอย่างมา ว่าการได้ฟังพระสัทธรรม สัมมาสัมพุทธเจ้ายังประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้น